ชุดเครื่องนอนซาตินลายสีพื้นนะ สองสีนี้ก็ดูคล้ายๆกันมากเลย แต่ว่าผ้าเขาดีจริงๆ แล้วก็ คุณภาพของผ้าก็คือดีมากๆเลย เป็นผ้าที่หนากำลังดี แล้วก็ไม่บางจนเกินไป เวลานอนก็จะรู้สึกสบายผิวมากกว่าพวก ผ้าปูที่นอนแบบถูกๆที่ซื้อมา ตัวนี้สามารถซักลงในเครื่องได้เลย ถ้าจะให้ถนอมผ้าหน่อยก็ใส่ถุงซักผ้าก็ได้ ตัวนี้ก็ปูให้เห็นเลย ว่าใช้นอนได้ดีจริงๆ แล้วก็สีก็กำลังดีมากเลย ดูแล้วสะอาดสบายตา สำหรับคนที่มองหา ชุดเครื่องนอนสีพื้นแล้ว แนะนำเป็นของซาตินเลยนะ ใช้ดีจริงๆจ้า